ตัวนี้เป็นกล้อง VisaCam CS621ZS นะครับ เป็นกล้อง 4 เลนส์แบบไฮบริดนะครับ จะมี 1 เลน 2 เลน 3 เลนนะครับ ตรงนี้เป็นไฟนะ ตัวนี้เป็นตัว CS621ZS นะครับ เป็นเลนส์ไฮบริด ไฮบริดยังไงนะครับ ตัวเนี้ยเลนส์นี้นะครับจะเป็นเลนส์ที่หมุนได้ แต่จะทำงานร่วมกันระหว่างเลนส์ปกติกับเลนส์ซูม เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนแล้วกันว่าตัว อุปกรณ์ในกล่องที่เขาแถมมาทั้งหมดเนี่ยมันใช้งานอะไรยังไงนะ เพราะว่ามีลูกค้าเอาไปแล้วงงนะครับว่าอุปกรณ์ที่แถมมันใช้งานยังไงมันใส่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออธิบายละเอียดหน่อย อันนี้เป็น อะแดปเตอร์สายยาว 2 เมตรนะครับ จะเสียบปลั๊กตรงหรือว่าเอาตัวใส่ตัวอะแดปเตอร์ใส่กล่องก็ได้นะครับ เนี่ยใช้บล็อก 4x4 ใส่ไว้นะครับ ใส่ไว้ในบล็อกนะครับ แล้วก็มันจะมี ปลั๊กไฟเนี่ยหาปลั๊กไฟที่มันเป็น 2 รูแบบนี้นะครับ เสียบ ตรงได้เลย แล้วก็ยัดไว้ในบล็อกนะครับ แล้วระหว่างบล็อกเนี่ยมันจะมีฝาบล็อกนะครับ จะมีฝาบล็อกปิดแบบนี้ ให้เราเจาะรูตรงฝาบล็อกนะครับ ให้เป็น รูขนาดนี้เพื่อเสียบสายแลน นะครับ เสียบสายแลนกับเสียบสาย แล้วก็เสียบอะไรเข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดกล้องบนฝาบล็อกแบบนี้ นะครับ มันจะไม่มีสายโผล่มาให้เห็นเลยนะ ยึดกล้องบนฝาบล็อกแบบนี้ได้ ตัวนี้ ใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ มันคือแท่น นะครับ ถ้ายึดบนฝาบล็อกเราก็ไม่ต้องใช้แท่นก็ได้ แท่นจะใส่ตรงนี้นะครับ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะ หรือใส่ตรงนี้ก็ได้ มันใส่ได้2จุด นะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับแบบใครอยากใส่แล้วถอดได้ ใส่ได้ถอดได้ แต่พอใส่แล้วเนี่ย มันจะมีสายเห็นไหมครับ ตรงสายมันจะต้องลอดตรงนี้ ถ้าเราเอาไปใส่บล็อก สายมันจะหาที่ลอดไม่ได้ นะครับ หรือไม่ก็เราก็ต้องเจาะรู เพื่อยัดสายซ่อนสายเหมือนกันได้เหมือนกันแล้วแต่เราจะดีไซน์การติดตั้งเลย นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ มันเอาไว้สำหรับเป็นขานะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะ มันสามารถใส่ได้แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็สามารถถอดกล้องได้ง่ายสะดวก นะ มันคือขานั่นเอง โอเคนะครับ มันจะมีคลิปล็อกอยู่ตรงนี้ อีกจุดนึงนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป วิธีการประกอบก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือลูกยางนะ นี่ก็ลูกยางประกอบแบบนี้เลย นะ แล้วก็เสียบเข้าไป ประมาณนี้ อันเนี้ย ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นพุกเป็นน็อต โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ